คุณรู้ไหม บางคนไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพยายามอธิบายตัวเอง แต่คนก็อยากเข้าใกล้ อยากร่วมงาน อยากอยู่ด้วย นี่แหละ คือพลังดูดของมนุษย์ และข่าวดีคือ มันไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีแต่บางคนเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างได้จากภายในของคุณเอง หนึ่ง. จริงใจกับตัวเองก่อน พลังดูดที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการทำให้คนอื่นชอบ แต่มันเกิดจากการที่คุณยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น คนที่สบายใจกับตัวเองจะส่งคลื่นความสบายใจให้คนรอบข้าง สอง. มีพลังบวกแบบไม่ฝืน พลังบวกไม่ใช่การฝืนยิ้มตลอดเวลา แต่คือการมองหามุมดี แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ คนแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง สาม. ฟังมากกว่าพูด คนที่มีพลังดึงดูดมักเป็นผู้ฟังที่ตั้งใจ เพราะทุกคนอยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า การฟังอย่างลึกคือการมอบคุณค่า โดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก สี่. มีเป้าหมายและ passion ชัดเจน คนที่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปทางไหน จะมีแสงบางอย่างในตา แสงนั้นคือสิ่งที่ทำให้คนอยากเดินตาม แม้คุณไม่ได้ขอ ห้า. ไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา พลังดูดจะหายไปทันที ถ้าคุณใช้พลังไปกับการทำให้ทุกคนยอมรับ แทนที่จะพยายามดึงทุกคนเข้ามา จงใช้พลังดึงดูด คนที่ใช่ด้วยการเป็นตัวคุณ จำไว้ พลังดูดไม่ได้อยู่ที่การพยายามเพิ่มอะไรเข้าไปในตัวคุณ แต่มันอยู่ที่การเอาสิ่งที่ไม่ใช่ออก จนเหลือความเป็นตัวตนที่แท้จริง